เอาฟังจำว่าสะเดาะก้างขวางข้อ กับสะเดาะ เสกใส่น้ำให้พวก คลอดบุตร เจ้าโคโคไม่ไพ่สั่งไพ่ บ่มีเงียงเจ้าสังมาฆ่า บ่มีง่าเจ้าสังมาของ โอมมีมะเละเปปาตกเปะ ร่องมึงเด้อ เฮ้ย อัดเลยบ่ เจ้าโคโคไม่ไพ่สั่งไพ่ บ่มีเงียงเจ้าสังมาฆ่า บ่มีง่าเจ้าสังมาของ โอมมีมะเละเปปาตกเปะโดยไป เสกสนามให้เสกสนามให้กิน ลงเลย ก้างควงข้อ แล้วก็เสกให้พวกที่คลอดบุตรกิน อันนี้หลวงตาสิงห์เพิ่นไปได้มาแต่อุบล เพิ่น มาบอกได้จำไว้ แล้วบัดนี้สมัยนี้ เด็กน้อยเป็นสร้างตานขโมยบ่นี่ ท่องโอโซเสียบ่มี ยาเข้าหลายเนาะ หรือมีอยู่บ่ สร้าง ลูกสร้างตานขโมย เป็นมีผู้เป็นอยู่บ่ จำไม่ได้เป้าสร้างเล็กหน่อย นะ จิโส โลโลโล โปจะ เสกสนาม แล้วเสกสนามแล้วก็ ให้มากินหรือเป่ากระมอมมัน เด็กหน่อยสร้างเป็นสร้างพงโลด นี่ของหลวงปู่ ต้นเป่า อาจารย์รัศมี กัลยา ยัง สัสินีสมอสัสินี นามสกุลสัสินี โอ้600 บาท คุณปฏิตา ธนะ ศิลิงบ่นี่หรือศิลิงศิลิงศิลิงกูล หรือลังบ่ ธนะศรีลังกูล พร้อมครอบครัว900 บาท คุณศิริรัตน์ ไซซิด500 บาท คุณสุภาวณี ไซซิด200 บาท แม่เพศ อัด วิชาบ่อัดวิชาโอ้แม่เพศอัดวิชา100 บาทร่วมเป็น นี่บ่2,200 บาท แม่นบ่ นี่แหละ เอารับพร <coughs> รับพรละเอารับพรพิเศษเนาะ <coughs> รับพรพิเศษกินอย่าได้บกจกอย่าได้ลงอย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นว่าง สรรพกำลังสมบูรณ์พูนสุขดีกว่าเก่า เงินคำแก้วอย่าได้ขาดเขินถุง ขอให้ห้องห้องใสดังท่องในเบาขอเงินท่องไหลมาเข่าเต็มกระเป๋าอึงตึง เปิดกระเป๋าไว้ นั่นละ มู่เจ้าศีลของมู่เจ้ารักษาเด้อ ศีลห้า รักษาได้ มันจะเป็น แร่ดึงดูดทรัพย์สมบัติไหลเข้ามาหาเฮาพระผู้มีศีลมีธรรมประจำจิตประจำใจจังว่าศีลก็แปลว่าสิริ มีศีลผู้มีศีล ผู้มีศีลเป็นผู้มีสิริจังว่าสิริโภคาสมานโย สิริเป็นที่ไหลมาแห่งโภคทรัพย์ทั้งหลาย ผู้มีศีล ที่นี่เห็นบอก อย่างพระภากุละ เพิ่นรักษาศีลมาตั้งแต่อดีตศาสตร์ของเพิ่นกบจักมันพร้อม เพิ่นเกิดมา อายุ80 ปี จังออกบวช บวชมาแล้วมาอยู่ในพระพุทธศาสนาอีก80 ปีอีกรวมแล้วอายุของเพิ่น160 ปี จึงได้เข้าสู่พระนิพพาน ครั้งพุทธกาลไปเลย ยาเม็ดหนึ่งกับบริสันมาขับป้อมสมอซีกสิ้นเดียวกับบริสันมูเพราะว่าบ่มีโรคภัยเบียดเบียนนั่น พอเกิดมาได้สารได้พบมันสมบูรณ์พวก ที่เป็นโรคนั่นโรคนี้อดอดได้กรรมทั้งนั้นละกรรมมันมาจากไส กรรมมันมาจากการกระทำ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนี่เพิ่นจึงให้รักษา กายบ่ให้มีโทษวาจาบ่ให้มีโทษจิตใจบ่ให้มีโทษให้มันเป็นปกติ ให้มันเป็นศีล เมื่อมันเป็นศีลแล้วมันก็เป็นธรรม เมื่อมันเป็นธรรมแล้วก็มันจะเกิดเมตตาสงสารบุคคลอื่นสัตว์อื่น ปรารถนาอยากให้บุคคลอื่นสัตว์อื่นนี่มีความสุขกายสบายใจนั่น เป็นอย่างจังเมตตาสงสารเขาเพราะ สมบัติมีเท่ากันสมบัติคืออย่างสมบัติกับสมบัติร่างกายเนี่ยต้นตัวของเขาเนี่ย มัดตัวน้อยๆก็มี สมบัติเท่ากันกับห้องมีธาตุทั้งสี่ดินน้ำไฟลมนี่มีดินมีน้ำมีไฟมีลม สร้างตัวนี้ใหญ่ ก็มีเท่ากันกับเฮานี่แหละมาเขามาหาบุคคลสั้นสูงสั้นต่ำ สมบัติเท่ากันแต่ว่าผิดกันสูงต่ำกว่ากันนี่คือหยัง คือสติคือปัญญาคือด้านจิตใจเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระจึงมาสอนให้พวกเฮานี่สร้างสมสติปัญญาเนี่ยมันสูงขึ้นให้มันเด่นขึ้นนั่นน่ะ เพื่อจะตาม หาตนของตนให้มันหูให้มันเห็นเดี๋ยวนี้พวกเขาบ่เห็นของเด่นบ่เห็นตน พระพุทธเจ้าว่าผู้ใดเห็นตนผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตเห็นพระพุทธเจ้า คำว่าธรรมในที่นี้หมายถึงดวงจิตดวงใจ ดวงจิตดวงใจอันนี้มันเป็นน้ำธรรมมันบ่เป็นตนเป็นตัวบ่มีรูปบ่มีร่าง ส่วนเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยอันนี้มันก้อนธาตุต่างหากนี่ก้อนวิบาก วิบากผลกรรมที่เฮายึดมาเฮาสร้างมา นี่สรุปอีกแบบนึงเพิ่น พระอริยเจ้าเพิ่นว่า ก้อนสกลละกายนี่เพิ่นเปรียบประมาประไมเหมือนกับคุก หรือว่าเลี่ยนจำหรือว่าตารางขังจิตขังใจซะนี่ เก็บกับ หาทางออกบ่ได้ปวดกับหาทางออกบ่ได้ หัวเราะกับหัวเราะจะได้ตารางล่าเริงบันเทิงล่าเริงจะได้บันเทิงอยู่ในเลี่ยนจำนี่ พวกที่อยู่ในเลี่ยนจำมันมีความสุขบ่เนี่ยก็แปลว่ามันทุกข์นี่พวกเขาคือกันอยู่ในเลี่ยนจำคือกันเป็นทุกข์ขึ้นแต่ทั้งที่มันทุกข์อยู่มันก็บ่ฮู้บ่เห็นอาการที่บ่ฮู้บ่เห็นนี่เพิ่นให้ชื่อให้นามว่าตัวอวิชชาคือความบ่รู้มันปิดมันบังเพราะฉะนั้นเนี่ยเพิ่นจึงให้มาปฏิบัติมาสร้างเอาการให้ทานการเสียสละเป็นเครื่องขัด เอาศีลเป็นเครื่องขัดเอาสมาธิเป็นเครื่องขัดเอา ปัญญาเนี่ยเป็นเครื่องขัดขัดไปขัดไปเหมือนกับเฮาขัดพื้นนี่ ขัดไปขัดไปด้านเขานะครับจนกลัวพุ่นละ พื้นเฮาซองแล้วไป มันจะซองเห็นใบหน้าเฮาคือกันกับเฮาซองกระจกพุ่นละนี่ก็เหมือนกัน สติปัญญากระจกภายในคือจิตใจถ้าผู้ใดเห็นหน้าตัวของแปลว่าเห็นตนของตนเพราะนั้นถึงว่าผู้ใดเห็นตนผู้นั้นเห็นธรรมจะถามว่าเฮาเป็นฆราวาสญาติโยมสิฮู้ได้เห็นได้บ่บ่ต้องสงสัยดอกขอให้ปฏิบัติ เมื่อทำไปทำไปเมื่อพลังมันพร้อมกำลังมันพร้อมมันสิให้ผลเองแต่โดยส่วนมากนั้นมัน ผู้ปฏิบัติ เวลา ปฏิบัติ ยกตัวอย่างอย่างนั่งสมาธิภาวนานี่พอนั่งเข้าไปนี่ หลวงปู่ก็เลยเปรียบประมาประไมเหมือนกันกับไปเขาปลูกมันสำปะหลัง หรือปลูกมันเกี่ยว หรือปลูกผลไม้รากไม้แล้ว พอปลูกเสร็จแล้วบัดนี้ ขวดหาหัวมันทันทีเลยมันเป็นไปได้บ่มันก็เป็นไปบ่ได้ นี่ ส่งมันต้องใส่เวลาซะก่อน จนกลัวว่ามันจะพิษดอกออกผลจนมันจะออกหัวขึ้นมาให้เฮาเห็นนั่นเว้นไว้แต่ ของเก่าเฮามีของเก่าคือเพิ่นว่าบุญบารมีหรือวาสนาบารมีนั่นแต่อดีตชาติที่เฮาได้สร้างสมอารมณ์มา เหมือนกับ นางกรุงทนเกสีนพระสารีบุตรเพิ่นเทศประโยคเดียวท่าน ว่าหนึ่ง หนึ่งไม่มีสองนี่คืออะไรได้แก่อะไรนี่นั่น นางกรุงทนเกสีนี่ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์โดยเสียพันนี่ก็แปลว่าของเก่าเพิ่นมีของเฮาเนี่ยมันบ่มีเฮาก็ทำให้มันมีขึ้น วาสนาคือการกระทำมันมีน้อยทำให้มากได้มันบ่มีสร้างขึ้นมาให้มันมีเนี่ย อย่าไปทอดทุระ หนึ่งมันไปทอดทุระ สองมันไปดูถูกดูหมิ่นตนเองว่าเฮานี่บุญน้อยวาสนาน้อยบ่แม่นฐานะเฮาผู้ประพฤติปฏิบัตินั่นไผก็ได้เด้ ว่าขอให้ปฏิบัติขอให้เชื่อพระพุทธเจ้า เรื่องที่มันบ่เชื่อธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละที่พวกเฮา ทั้งผู้ฟังอยู่เนี่ยก็ทั้งผู้เว้าอยู่นี่คือกันเนี่ย บางที่เกิดพร้อมพระพุทธเจ้าองค์แรกก็ได้พุ่นพระพุทธเจ้ามาตัดที่โลกบ่แม่นน้อยเด้อ มาว่างศาสนาไว้บางพระองค์ก็ 40,000 ปี 80,000 ปีมากกว่านี้ก็มี ที่มันผ่านมาแล้วเป็นอดีต พระพุทธเจ้าที่สวดอยู่ในพระสูตรสัมพุทเทศ 3,584,192 พระพุทธเจ้าหรอกสวดที่มอดฮอดพระพุทธเจ้าของเฮานี่หลายบ่ปุ่นบางที่เฮาเกิดพร้อมองค์แรกก็ได้เป็นหยังมันจะมาค้างอยู่นี่เพราะมันบ่เชื่อ มันบ่เชื่อ เพราะฉะนั้นเจ้าเมื่อเฮาตื่นจากหลับเรา อย่าประมาทอย่านอนใจสั่งเอาปฏิบัติเอาของไปของมัน อย่างต่ำที่สุด ก็ให้มันได้อาจละศรัทธาความเชื่อมันในพระพุทธศาสนาบ่ให้มันไปถือลัทธิอื่นศาสนาอื่น เอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งอย่างหน่อยก็อย่างซ่าถ้ามันย้อนกลับมาเกิดอีกก็เพียง เจ็ดศาสตร์7 ปี7 เดือน7 วัน ถ้าเจ็ดศาสตร์ ศาสตร์ละ100 ปีก็700 ปีมีความหวังถ้าบ่ฉะนั้นแล้วเท่านั้น ยังมองไปทางหน้ายังบ่มีจุดหมายปลายทางเหมือนเขา มองลงน้ำมหาสมุทรทะเลนี่บ่มีฝั่งบ่มีแดน เพราะฉะนั้นมาปฏิบัติให้มันเชื่อมาในพระพุทธศาสนา ที่เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นคนนี่นะที่ถือศาสนาหรือพุทธหรือบ่ถือก็ตาม ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์อานิสงส์ของการสร้างคุณงามความดีทั้งนั้นนะมีอานิสงส์ของการให้ทานอานิสงส์ของการรักษาศีลอานิสงส์ของการเจริญเมตตาภาวนานี่นั่นละ บุญกุศลนั่นนี่ละมันจะผลักดันให้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่ ถ้าบ่อย่างนั้น ถ้าผู้บ่เชื่อบ่นี่บ่เชื่อพระพุทธเจ้าบาปก็บ่มีบุญก็บ่มีนรกก็บ่มีสวรรค์ก็บ่มีนี่อย่างศาสนาอื่นเขานี่พวกคริสต์พวก อิสลามพวกเขาบ่ถือเด้เขาบ่ถือน้ำเฮาเด้นั่นน่ะเนี่ยพวกนี้มันจะพากัน อ้ว บายหน้าหรือหันหน้าลงสู่เมืองนรกเมื่อแตกตายทำลายขันธ์กรรมชั่วเนี่ยมันจะผลักดันจิตใจให้ไปเกิดในภูมิที่ต่ำภูมิที่ต่ำไปเกิดใสภูมิที่ต่ำไปเกิดในเมืองนรกไปเกิดเป็นเปรตไปเกิดเป็นอสุรกายไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปเกิดเป็นภูตผีปีศาจอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนไม่ต้องสงสัยนี่ฝ่ายกุศลเฮาบัดนี้เฮามีการให้ทานมีการรักษาศีลมีการเจริญเมตตาภาวนานี่กบุญกุศลนี่ก็จะผลักดันจิตใจเฮาคือกันอย่างต่ำที่สุดก็ มาเกิดเป็นมนุษย์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์นี้ สูงขึ้นไปอีกก็ไปเกิดในสวรรค์ หกชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งนี่ทางแล้วแต่กำลังแต่สูงขึ้นไปอีกก็พวกเราไปเกิดได้พรหมโลกพรหม16ชั้นชั้นใดชั้นหนึ่งพูดสุด สูงขึ้นไปไปเกิดได้สุทธวาสหา ขับไปถึงสุทธวาสแล้วบ่ย้อนลงมาเกิดอีกพูดละปณิพานทั้งพูดโลด บ่ได้ย้อนมาเกิดมาแก่มาเก็บมาตายพ้นจากทุกข์นะเพราะฉะนั้นสรุปแล้วการปฏิบัติเจตนาของพระพุทธเจ้าแท้ๆนี่อยากให้พวกเรานี่มาปฏิบัติหาหนทาง สร้างสติสร้างปัญญาเฮ็ดจังได ที่ทิมร่างกายนี้ได้ ถ้าทิมร่างกายนี่กายบ่มีโรคภัยไข้เจ็บก็บ่มี บ่มีกายบ่มีโรคบ่มีภัย บ่มีกายกายบ่มีเวทนาบ่มีกายบ่มีสัญญาก็บ่มีกายบ่มีสังขารปรุงปรุงแต่งความคิดความนึกดีใจเสียใจก็บ่มีกายบ่มีวิญญาณความรับทราบตาหูจมูกลิ้นก็บ่มีนี่บ่มีหยังมีแต่ดวงธรรมล้วนๆมีแต่คิดล้วนมันก็จบแล้วอยู่นี่เด้ของดีที่สุดอยู่ในพวกเฮานี่อยู่ในดวงจิตดวงใจเฮานี่อย่ามองข้ามตนเองอย่าไปดูถูกตนเองว่าเฮานี่บุญน้อยวาสนาน้อย ถ้าฮู้ว่ามันน้อยก็สร้างขึ้นให้มันมีขึ้นให้มันเจริญเติบโตขึ้นแน่นอนบ่ต้องสงสัยดอก บางคนไปเข้าใจผิดว่าพระพุทธเจ้าเข้าสู่พระปรินิพพานเบิดมรรคเบิดผล บ่ใช่ บางไร่เขามาว่าให้ตัว เขาบอกว่าเซิร์นมันโลดมันเบิดมรรคเบิดผลเลยกันว่าได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์บ่เห็นว่ามันหอมมาให้เบิ่งมาหลวงปู่ก็เลยว่าคัดซั่นก็ไปกราบแห้งทำแม่ว่าซั่นแห้งมันขึ้นถึงฟ้าน้อยก็ไปกราบอันไปกราบกัปตันเขาขี่เครื่องบินเหินฟ้าแม่นบ่นั่นพระอรหันต์บ่เป็นจังซั่นบ่ได้เหาะหินเหาะเหินเดินอากาศจังซั่น พระอรหันต์เพิ่นก็ว่าผู้ไกลจากกิเลสไกลจากกิเลสห่างจากกิเลสจะถามว่ากิเลสคือหยังอยู่ไสกิเลสก็คือความสมองของจิตของใจไม่หยังทำให้จิตใจสมองก้อนสะกดละกายของเฮานี่แหละตาก็ไปทำให้จิตใจสมองหูก็ไปทำให้จิตใจสมองลิ้นกาย ทั้งเบิดอายตนะหก มันทำให้จิตใจสมองขุมเมื่อเพิ่นให้ชื่อว่ากิเลส อวิชชาก็คือความบ่ฮู้ของจิตของใจความหลงนั่นมาสร้างสติขึ้นมาให้มันฮู้ขึ้นมาให้มันเห็นขึ้นมาเพราะจะว่ามาเสริมสติตัวนี้ให้มันเด่นขึ้นเด่นขึ้นให้มันใหญ่โต เมื่อมัน สติมันเต็มปัญญามันเต็มแล้ว สิอยากเป็นหยังบัดนี้สิอยากได้หยังสิอยากมีหยังของดีที่สุดก็คือจิตใจของพวกเฮาจิตใจอันบริสุทธิ์นี่ของดีที่สุดอยู่นี่อยู่ในดวงจิตดวงใจนี้นอกนั้นมีแต่ของปลอมเบิดของปลอมของหลอกของลวงนั่นแหละเพชรก็คือดินนั่นละ แก้วแหวนแสนสารรัตนะที่เขาใส่อยู่ในโลกกับดินธาตุดินของเขาเนี่ยสรุปแล้วหมดในโลกนี่มีของสี่อย่างเท่านี้มีดินมีน้ำมีไฟมีลมร่วมกันเนาะนอกนั้นสมมุติ ใส่กันอยู่ในโลกเท่านั้นให้มันหลงหลงให้เกิดหลงให้แก่หลงให้เก็บหลงให้ตายหลงให้หัวเราะหลงให้หลงดีใจหลงเสียใจหลงหักหลงสั่งนี่มีแต่โลกกับโลกนี่โลกแปลว่าวุ่นวายโลกแปลว่าขัดข้องโลกแปลว่าไฟไฟอยู่ไสไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะเมื่อไฟราคะความกำหนัดยินดีในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสแล้ว ไฟโทสะมันก็บวกเข้ามา ไฟโมหะบักมืดตึ๊บถือก็บวกเข้ามานั่นสรุปแล้วไฟเผาจิตใจพวกเฮาอยู่ตลอดมันหูบ่ได้บ่เห็นเห็นบ่ได้เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดอยากหูเห็นต้องปฏิบัติ ต้องปฏิบัติต้องมารักษาศีลซะก่อน ศีลนี่ถ้าเทียบกับสีก็เป็นสีดำถ้าบ่รักษาถ้ารักษาได้กับเปรียบประมาณไม่เหมือนกับสีขาว นั่นถ้าทักรักษาได้เพราะฉะนั้นให้พักการรักษาเอาศีลห้าไม่ยากไปได้หรอก เอาละบัดนี้เอวัง